ที่ลึกดีว่ะ ขาไม่ถึงเลย
ตัวพ่อมาจับว่า ฮะ
เอาผ้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันถอนเกง จับแทน อันนี้ทุ่มเทมากนะคะ ลงไป ตามเบ็ด ตามอะไร สายเบ็ดเหรอ เราเรียกว่าอะไรคะ
มันงมมาปลา
ลงไปงมเอาปลานะ ดูดิอืม สายไปถึงไหน กำลังไล่สายอยู่นะคะ
หลุดแล้วเฮีย โอ้ติดขาย
อ้าว หลุดแล้วค่ะ ติดตาข่ายนี่เอง
เอ็นใครไม่รู้นี่
ตัวเบลเลอร์เลย
เย้
อืม เฮียรักกลับมาเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก อืม
ติดเอ็น
ตัวมันต้องมีเศษ